สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับรายการแมนแมนคุยกันนะครับ EP
Yes sir.
2 แล้วนะครับ
Yes sir.
เนื่องจาก EP แรกมีคนบอกว่า โอ้โห ดีมากอยากดูอีก
ใครบอกอะพี่
ใครบอก
ประมาณ 200กว่าคนนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าอะไรใส่ไมค์เหรอ
นั่นเนี่ยทำไมล่ะอ้าวเอาตัวเสียสละอีกแล้วอาจารย์
โอเค สวัสดีครับ
คว้าเร็ว
วันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปิดออกไปก่อนเลยเพราะว่าเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ จะเป็นเรื่องลามกอนาจารทั้งนั้นเลยนะวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ Pornhub มันมีที่ว่าโดนแบนในประเทศไทย
ครับผม
รู้สึกยังไงครับ กับการที่ Pornhub ของเราด้วยนะ ของเราโดนแบน
ยกนิ้วให้เลยครับผม
นิ้วโป้ง
นิ้วกลางครับผม
โอ้โห
ไอ้แต่ละอย่าง
แต่จริงๆแล้วมันก็ยังเข้าได้อยู่นะพี่แค่เปลี่ยนแบบจาก .com เป็น .org ก็เข้าได้แล้วอะ
ใช่
ไม่แต่
Outsmart the game
จริงๆมันต้องเข้าได้โดยปกติที่จะ เราจะเป็นเกาหลีเหนือไม่ได้
Pornhub นี่คือเข้าได้ทุกประเทศปะ
ทุกประเทศดิพี่
ทุกประเทศ
ยกเว้นประเทศไทยนะครับตอนนี้แต่ช่างมันเถอะวันนี้ไม่เกี่ยวกับ
ใช่
Pornhub
เฮ้ยเอาเข้าอย่างนี้เลยเหรอเมื่อกี้เสียงยังไม่ทันหายเลย
เดี๋ยวเราตัด
พี่ยังเว้นพี่เว้นไม่ให้มันแบบเสียงมันจะแยกกันหน่อยดิ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหแล้ว โอ้โห
skip ลืม skip แล้ว
ไม่ต้องตามโอเคครับงั้นแต่เรื่องนั้นปล่อยไปก่อน
โอเคครับเรื่องนั้นช่างมันปล่อยไปก่อนวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องหนังผู้ใหญ่หนังโป๊แหละก็เลยจะบอกว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า18นะครับรบกวนนะครับปิดเลยไม่ต้อง
ทำไมเขาจะรู้เรื่องพวกนี้ไม่ได้เหรอ
ได้ป่าวะเขาปกติเรื่องพวกนี้ต้อง18บวกเรื่องแรกที่เราอยากรู้ก็คือโดยส่วนใหญ่อันนี้เผื่อแบบผู้หญิงก็อยากรู้เนาะผู้ชายโดยทั่วไปเนี่ยการดูหนังโป๊มันเป็นเรื่องปกติไหม
ปกติครับ
ปกติมาก
ผู้ชายน่าจะดูทุกคนเนาะ
ใช่
โอ้ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะพี่โอ้ตั้งแต่เด็กนี่คือ
บลูทูธละ
หนังคู่ชีวิตเหรอ
ตัดจากนิตยสารอะที่เป็นรูปโป๊อะแล้วเก็บเอาไว้อ่ะ
โอ้โหมึงขนาดนั้นเลยเหรอมึงอยู่รุ่นไหนวะเนี่ยไอ้เนี่ย
เกม
นี่ครับเราจะมาถาม5ข้อนะครับที่เกี่ยวกับเรื่อง18บวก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 นะ
บวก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 
คำถามแรกนะครับเราดูหนังโป๊กันตอนอายุเท่าไหร่จำได้ไหม
ได้ป
เด็กอ่ะ
ประมาณ
.5 ป.5 ป.6
ป.3 ป
โอ้โห
มันเอาอะไรมาจำวะว่าช่วงเวลาไหน
เอาง่ายๆเฉลี่ยประมาณประถม
ประมาณนั้น
อืม
ที่ดูหนังโป๊ตอนประมาณม.4 นะเว้ย
ก็เราเนิร์ดไง
อีกแล้วไอ้สัตว์สมัยก่อนที่เด็กมากๆมันอาจจะเข้าถึงหนังโป๊ยากไงพอพี่ม.4 พวกวุฒิไทม์ก็อาจจะประมาณป.5 มันก็เป็นแบบช่วงที่แบบหาหนังโป๊ได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ
แต่พี่เอสต้องพอสออะไรตอนนั้นอะ
ผู้หญิงนุ่งผ้าถุงอะ
ที่อาบน้ำริมตลิ่งอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นจริงๆจริงๆมันเป็น
เฮีย
อาบน้ำริมตลิ่งเหรอ
หนังสือด้วยมันจะเขียนแบบบรรยายเว้ยน้าสาว ผ่านรูประตูจริงๆแล้วคนที่ดูอยู่ดูหนังโป๊กันครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
เขา
สามคนที่ดูอยู่นะ
ช่วยคอมเมนต์
คอมเมนต์มานะคอมเมนต์มา
สามคนที่ดู
แล้วคนที่ดูก็ผู้หญิงเปล่าวะก็เป็นแบบรายการแมนๆคุยกันแล้วก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาดูกันอายุเท่าไหร่ดูแบบประเภทไหนอะไรเงี้ยนะโอเคคำถามที่2ครับความถี่ในการดูเราดู
จังวะ
โอ้
แบบอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2ครั้ง3ครั้งหรือดูทุกวันหรือเดือนละครั้ง
เอาได้ก่อนหรือตอนนี้
เอานะปัจจุบันอะ
ประมาณ4 ครั้ง
4ครั้งต่ออาทิตย์
ต่อวัน
โคตรโหดเลย
สาวเว้นไม่ให้เล่นเหรอ
ก็ 4-5 ครั้งต่ออาทิตย์เลย
ก็เรียกว่าวันเว้นวันมา
ก็ประมาณนั้น
ทามอ่ะ
ใช่แล้วรุ่นพี่เหรอพี่
เหมือนกันก็ดูประมาณนี้แหละผู้ชายทั่วไปหรือเปล่าไม่รู้อะแล้วคนดูล่ะครับนี่กูถาม
เออ
ทุกคำถามคนดูดูยังไงจ้าบอกหน่อยจ้าอยากรู้ ในแต่ละครั้งอ่ะเราดูจบป่าวะเหี้ยมีใครดูจบไหมวะ
อันนั้นมันอันนั้นญี่ปุ่น
30 40 นาที
15 นาทีก็มี 30
อ่ะอยากรู้ว่าดูจบมะ
ไม่มีผมจะดูตอนเริ่มแล้วก็เลือกอะ
ใช่
แล้วก็เลือก
ใช่ป่ะผู้ชายดูหนังโป๊ต้องเลื่อนป่ะ
ใช่ มันน่าจะมีปุ่มที่แบบว่าตึกตึกอ่ะ
เออใช่
เคยดูจบแล้วก็แบบ
ใช่เหรอมึงดูจบเลยเหรอ
ดูจบเลยเหรอ
กดกอนะกอกอกอจบ
อ๋อเดี๋ยวนึก
อ๋อ
กอจบแล้วก็แบบไอ้เหี้ยแม่งน่าเบื่อแล้วก็
ว่าถ้าไม่ก่อ
บอกเลยนะครับผู้ผลิตหนังโป๊นะครับคุณไม่ต้องทำมาเป็นเรื่องคุณทำมาเป็นฉาก
ก็อาจจะมี
เออไอ้แต่มันมีนะเดี๋ยวนี้มันทำนะพี่
มันกดได้พี่
ใช่
จริงๆ
ไม่
เออ
หนังโป๊ก็มีเรื่อง
คือว่าบางเรื่องคือแบบดูแล้วแบบ
acting ไม่ได้
พี่เคยเห็นคลิปที่แบบว่า
ไม่
เราต้องดูเขา acting ด้วยเหรอ
น้องสาวไปติดในเครื่องซักผ้าปะแล้วเขา ออกไม่ได้พี่ครับช่วยหน่อยผมแบบไปเหี้ยอะไรวะ
อันนั้น อันนั้นมันตลกเหมือนกันด้วย
หนังโป๊ประเภท
เพราะว่า
ก็นึกภาพ
ไหนวะ
แล้ว
มันตลกเหมือนกันด้วย
จริงพี่แล้วมึงเข้าไม่ได้แล้วมึงออกไม่ได้ต้องช่วยหน่อยช่วยหน่อยอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ใส่กันเลยผมว่าอะไรของมึงวะ
อันนั้นเป็นโฆษณาแฮะโฆษณา
ไม่ใช่โฆษณา
แล้วคุณล่ะครับดูจบไหม
เอ้าเอาอีกแล้ว
ต่อไปนะครับคำถามที่4นะครับเรื่อง feel ในการดูนะครับก็คือแบบว่าหนังโป๊มีหลายสัญชาติใช่ปะมีญี่ปุ่นฝรั่งไทยมีเขมรมีพม่าหรือเปล่าเวียดนามไม่รู้เรา
อืม
ดูหมด
ชอบดูแบบไหนที่คือจริงๆพี่มองว่าอย่างเงี้ยสำหรับส่วนตัวพี่นะ
ดูหมด
ประเทศไหนเงี้ยเหรอแบบ
พี่มองว่าแต่ละประเภทอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยคือการแสดงมันไม่เหมือนกันปะอย่างญี่ปุ่นมันก็อาจจะแบบว่าเป็นแนวน่ารักปะแบ๊วๆหน่อยโดยส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นฝรั่งอ่ะแม่งจะโหด
อืม
ลองทำ
โอ
แล้วก็จะดูแบบว่ารู้สึกว่ามันไม่จริงอ่ะคือมึงเยอะไปอ่ะกูจะดูหนังโป๊กูมาดูเหี้ยอะไรวะเนี่ย
้ ไม่คือ
นึกออกปะ
ถ้าผมอะนะผมว่า depend น้องแต่ละวันเลยว่าไปเจออะไรมาไปเจอสถานการณ์อะไรมาแล้วอยากดูแบบไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
get ป่ะพี่
เข้าใจ
อืม
เออสมมติว่าไปเจอแบบเฮียแบบดูซีรีส์อยู่แล้วแบบเฮียสเปซแม่งได้ว่ะอะไรก็ต้อง search
อ๋อหรือถ้าเราดูหนังเกาหลีเอ้ยวันนี้เกาหลีแม่งได้
เออ อ่า ใช่เออนั่นคืออารมณ์นั้นเว้ยใช่เออ
ใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นมากกว่าที่แบบเราเห็นอะไรมา
ใช่บอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้แบบความคิดชั่วนะแต่คือแบบว่าบางทีมันแบบว่ามันทำอะไรไม่ได้อ่ะใช่
ผมดูไม่คนไทยก็ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นผมไม่ดูดารานะผมชอบดูแบบคนที่แบบใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่แบบน่ารักน่ารัก
เหมือนเมื่อกี้พี่บอกว่าฝรั่งมันโหดฝรั่งที่มันไม่โหดมันก็มีนะเว้ยพี่
มันมีใช่
พี่อาจจะไปเจออะไรแบบว่ารุนโหดร้ายมาหรือเปล่าที่มันทำร้ายจิตใจพี่อะ
พี่ไปเออพี่ไป search อะไรวะ
เข้าเว็บก็ดูกดดูไปเรื่อยแล้วเวลาดูแบบฝรั่งมันชอบเวอร์
ฝรั่งที่มันไม่มีเนื้อเรื่องอะที่แบบว่าบรรเลงเพลงเลยอะ
ใช่ ใช่
แบบร้องเพลงเลยอะ
แบบซอฟๆก็มีใช่ไหม
เพราะเรื่องผมก็รู้สึกว่ามันประหลาดประหลาดเหมือนกันพี่พี่อาจจะไปเจอประสบการณ์ไม่ดี
ใช่ เออ
แล้วมันทำร้ายจิตใจพี่มาตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า
แล้วคุณล่ะครับเพลงไหน
อีกแล้ว
ต้องมานั่งตอบมึงทุกอันเลยใช่ไหม
เย็นแม่โลทีเดียวก็ไม่ได้แล้วก็ตอบทีเดียวก็ถาม ว่าดูอยู่แล้วคุณต้องออกคนมาคอมเมนต์ก่อนใช่ไหมเนี่ย
คำถามที่5นะครับเวลาเราดูหนังผู้ใหญ่เราใช้คำ search คำว่าอะไร
search ชื่อเว็บเลยอะ
ถ้าแต่ก่อนนะ search ว่า Pornhub
แล้วสมัยก่อนนะพี่
สมัยก่อนไม่มีนะเว้ย
สมัยก่อนมัน
สมัยก่อน
รัสเซียใช่ป่ะ
เว็บที่พี่รู้จักก็มีแบบ Pornhub
เออนั่นแหละทั้งแอปเลยโอ้โหเคยเข้าไปดูแล้ว
ยู
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ทำไมวะ
เว็บมันยังไม่เจ๊งมาอีกเหรอพี่
โห
ไม่รู้ก็จริงๆเนี่ยที่ดู มีอ่ะ แล้วก็
เอ้ยแต่ เคยเห็นนะแต่แบบเห็นโฆษณาแบบว่าโหดๆอ่ะแล้วมันจะมี
เออเป็นโคตรนานเลยเออ
อันนึงอ่ะ
เออนั่นแหละโคตรนานเลย
พี่เล่นตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ย
โอ้รุ่นสมัยก่อนอ่ะเว็บโปเว็บแรกเลยอ่ะ www.xxx.com แล้วก็โดนแบนไปตั้งแต่ปัก
คอมฝรั่งหรือคนไทยพี่
มันมีอะ
อันนั้นน่ะกูว่ามันเป็นอัน
อันนั้นอ่ะ
คลาสสิ
แรกๆที่รู้สึก
เออ
กคลาสสิก
ว่าแบบว่าเหมือน Pornhub ที่มันเยอะ
ใช่คลาสสิก
ไอ้เหี้ยเออทำไมกูไม่รู้วะ
ที่สุดอะ เฮ้ยก็พี่มัวแต่เล่นการ์ดยูเกีย
จริงไม่รู้จริง พี่รู้แต่แบบว่า อีบ้า
อะไรเกี่ยวกับพรพรเนี่ยเยอะไปหมดเลยพี่
ใช่ YouPorn Pornhub โอเคครับวันนี้นะครับจบไปแล้วครับสำหรับคอนเทนต์18บวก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 นะครับ
บวกเยอะจัง
ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ชอบให้เรา
ย้อนดูต้นคลิปบวกขนาดนี้เลย
ทำคลิปคุยกันสไตล์ผู้ชายที่แบบว่าติดเรทแบบบวกบวกบวกเงี้ยนะเผื่อแบบผู้หญิงอยากรู้เรื่องแบบ
อืม
บวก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 
ว่า อะไรพวกเนี้ยก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามหาคอนเทนต์พวกนี้มานะครับซึ่งจริงๆเราก็ไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะครับ
ครับผม อ๋อเหรอ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอ้ย
Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปเตะบอลแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
บวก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